กลุ่มสำรวจและผลิตแผนที่และภาพถ่ายที่สาม สำนักเทคโนโลยีการสำรวจและทำแผนที่ กรมพัฒนาที่ดิน วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาคน พัฒนางาน บนพื้นฐานความพอเพียงเพื่อความมั่นคงขององค์กร ค่านิยมวัฒนธรรม รู้รอบ แบ่งปัน สร้างสรรค์ เข้าใจฝ่ายคุณธรรม สมาชิกกลุ่มได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีอัครสิทธิ์ นโรปการ ผู้อำนวยการกลุ่มสำรวจและผลิตแผนที่และภาพถ่ายที่สาม นายพุทธสอนสวนสมบูรณ์ นายช่างสำรวจอาวุโส นักวิชาการแผนที่ภาพถ่ายปฏิบัติการ มีทั้งหมด สาม คน ได้แก่นายจักรพัฒน์สุนทรวรรณ นายสมประสงค์ประวรรณา และนางสาวสุจิตราก้อนเรนู พนักงานราชการ ตำแหน่งนายช่างสำรวจจำนวนสองคน และมีจ้างเหมาทั้งหมด เจ็ด คน ปัจจุบันกลุ่มสำรวจและผลิตแผนที่และภาพถ่ายที่สาม มีโครงการที่สำคัญ จำนวน สาม โครงการ ได้แก่ หนึ่ง การจัดทำสำมะโนที่ดินเพื่อการพัฒนาที่ดิน ซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน ตามพระราชบัญญัติพัฒนาที่ดิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบหก ตามคำนิยาม การสำรวจภาวะการถือครองที่ดินอย่างละเอียด รายชื่อเกษตรเกี่ยวกับการใช้ที่ดินเพื่อการเกษตร ที่อยู่อาศัย การพาณิชย์ และการอุตสาหกรรม โดยมีข้อพิจารณาจากข้อมูลสภาพพื้นที่ ความต้องการของชุมชน แนวนโยบายด้านการเกษตรของรัฐ รวมถึงท้องถิ่นในระดับต่างๆ ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน สอง โครงการตรวจสอบพื้นที่ความลาดชัน เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยดำเนินการตรวจสอบและกันเขตที่เขา ภูเขา และพื้นที่ความลาดชัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ลำดับชุด แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยพื้นที่รับผิดชอบในการตรวจสอบของกลุ่มสำรวจและผลิตแผนที่และภาพถ่ายที่สาม ได้แก่ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต หก เจ็ด แปด และ เก้า งานที่ได้รับมอบหมาย โครงการจำแนกที่ดินในพื้นที่ป่าไม้ถาวร และพื้นที่ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่ นอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ โดยพื้นที่รับผิดชอบของกลุ่มสำรวจและผลิตแผนที่และภาพถ่ายที่สาม ได้แก่ สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต หก เจ็ด แปด เก้า และเขต ห้า บางจังหวัด โดยรวมแล้วมีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ